ในสมัยรัชกาลที่หก ทรงนำลูกเสือป่ามาพระราชวังสนามจันทร์ โดยมีจุดประสงค์เพื่อเดินทางไปนมัสการสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ที่ตำบลตระพังตุ หนองสาหร่าย อำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี แต่เมื่อเวลาเย็นแล้วเดินทางมาถึงที่หมู่ สิบหก ตำบลบ่อสุพรรณ จึงได้พักค้างแรมที่นี่ และทรงเห็นว่าพื้นที่ของหมู่บ้านบ่อสุพรรณ เป็นหมู่บ้านที่กันดารมาก แหล่งน้ำน้อย จึงได้มาใช้น้ำที่บ่อน้ำแห่งนี้ และพระองค์ทรงตั้งชื่อชุมชนแห่งนี้ว่า บ่อสุพรรณ เพื่อเป็นบ่อเงินบ่อทอง และมีการเลี้ยงไก่พันธุ์สามสาย พันธุ์ตะเภา ซึ่งเป็นพันธุ์ท้องถิ่น และมีรสชาติที่แตกต่างจากท้องถิ่นอื่น ไก่ขาวพันธุ์ทุม เป็นพันธุ์ไก่บ้านเกรดพรีเมียมเมืองสุพรรณ ณ ฟาร์มไก่ตะเภาทองสุพรรณบุรี ตั้งอยู่เลขที่ สามร้อยยี่สิบแปด หมู่สอง บ้านหนองแหน ตำบลบ่อสุพรรณ อำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรี ไก่มีลักษณะขนเป็นสีทอง หรือที่เรารู้จักกันคือ ไก่ตะเภาทองเกษตรศาสตร์ และที่สะดุดตาอย่างมากคือ ไก่ที่มีขนเป็นสีขาวล้วน รูปทรงสง่างาม หงอนสีแดงสดดุจทับทิมสยาม ขาวพันธุม สมบัติของแผ่นดินสุพรรณ ไก่ขาวพันธุมมีลักษณะโครงสร้างใหญ่ อกกว้าง โครงสร้างเนื้อจะคล้ายกับไก่ตะเภาทอง มีลักษณะเป็นเส้นใยเล็กๆและแบนเรียบ ทำให้เนื้อไก่ไม่เหนียวเวลาเคี้ยว มีความนุ่มละมุนลิ้นกระดูกเล็กขนสีขาว รัชกาลที่หกเสด็จมา ทรงนำกองเสือป่าถึงสุพรรณบุรี ในเพลายามเย็นทรงพักค้างแรมที่นี่ ได้ใช้น้ำบ่อแห่งนี้และตั้งชื่อว่าชุมชนบ่อสุพรรณ เป็นหมู่บ้านกันดารมาก บ่อน้ำหายากทรงคิดสร้างสรรค์ เรียกบ่อน้ำนี้ว่าบ่อสุพรรณเปรียบความหมายนั้นเพื่อเป็นบ่อเงินบ่อทอง สมัยรัชกาลที่สี่เกิดเกจิอาจารย์ดีฉายาดังก้อง ว่าเหรียญปืนไขว้หนึ่งไม่มีสองพุทธาคมไม่เป็นรอง หลวงพ่อแช่มคงกระพัน ศาลาหลวงพ่อแช่มอารามเจิดแจ่มดุจพระคุณของท่าน ศาลานี้ตั้งอยู่ที่บ่อสุพรรณผู้คนพากันกราบไหว้ใจนิยม ไก่ขาวเกรดพรีเมียมไม่มีที่ใดเทียมบ่อสุพรรณเหมาะสม ไก่ขาวบ่อสุพรรณเป็นที่ชื่นชมดูสง่าเฉียบคมขนขาวงอนแดงสะดุดตา เนื้อเจ้าเหนียวนุ่มเคี้ยวแล้วชื่นชุ่มระมุนลิ้นจริงจ้า การเจริญเติบโตมากโขดีนาให้ไข่ดกเข้าท่าเยี่ยมแท้รับประกัน แผ่นดินสุพรรณนี้สมบัติหนึ่งยอดดีคือไก่ขาวบ่อสุพรรณ ให้อาหารพื้นเมืองเสริมด้วยพืชผักสารพัน ทุกคนเลี้ยงง่ายเช่นกันกระจายรายได้สู่เกษตรกร